นำเป็น2-1ครับพลิกขึ้นมาครับนาที53เองครับ
แล้วจะเอาให้จบครับลุยหนักเลยครับหมาป่าวุบบวกถึงเส้นหลังอีกทีนึงมอง cut back ข้ามแต่แล้วก็ดีชนเสาโอ้ยโยนัสฟินหรือเปล่า
โอ้โหดูดิครับล้อฟรีครับ
ปิด 3-1 มันมีไปแล้วแต่ไม่เข้าครับโอ้แล้วเทิร์นสวยครับตรงนี้
ต้องชมกองหน้าอย่างพิกเลอร์คือพิกเลอร์ต้นฤดูกาลเป็นตัวจริง
ใช่ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยก็โดน drop ไปนะครับโอ้โหเหมือนยิงมาอัดมือมากกว่าครับ
โอ้โหสุดเลยครับจบเกมเสมอ 2-2 ครับนี่จะว่าไปผู้บุกเสียหายนะครับ
คือ2แต้มในบ้านมันหายไปเฉยเลยครับ
2แต้มเสียหายเลยครับ
โอ้โหแสบจริงๆครับคิวปีนี้
ขึ้นมาสร้างสีสันแท้ๆครับหัวใส่คิวมาดูไมล์ครับ ก็ระบบดีครับในปีนี้เจอกับซุกะ
ถ้า ต้องมีคำว่าท่าก่อนฤดูกาลนี้ถือเป็นบิ๊กแมตช์นะครับเพราะไมล์เนี่ยโอ้โหอัดทีมใหญ่ๆมาเยอะแล้วกำลังฟอร์มดีมากส่วนซุตการ์ด พอได้ตัวหลักๆอย่างพวกอุนดาฟพวกเลเวลลิ่งกลับมาก็กลับมาติดลมบนกันเหมือนเดิมนะครับฟอร์มกำลังดีครับ
เกมนี้ดีทั้งคู่ครับอยู่ที่จังหวะเลยครับ อามิลี่ครับโอ้นี่คนนี้เล่นดีมากครับทะลุช่องแล้วก็โอ้โหต้องใส่สกอร์แล้วครับยิงไปติดเองครับ
บอลมันใกล้ไปหน่อยครับต้องชมนะครับจังหวะออกมาเร็วนะครับ แปรลูกนี้ไปติดแหละครับทางด้านของไวเปอร์ วันนี้เลือกใช้ไอ้เจ้าดาวรุ่งอย่างไวเปอร์แล้ว
โอ้ย
จังหวะยิงโอ้ยหลอกยิงเลยครับ น่าจะเป็นยาขอบบุลลาเส้นนะครับ
เนี่ยครับก็มีทีเด็ดอย่างนี้จริงๆครับทางด้านของสุดการ์ดครับแต่ไมส์เทิร์นแล้วคล้องมาให้ ซ้ายรอนะครับโยกขวาก่อนเนเบิลเอาคล้องกลับมาซ้ายแล้วก็อีกสักทีเอี้ยวเหมือนอัตคราวนี้เอามาซ้ายครับโอ้ไม่เอี้ยวยิงขวาแล้วครับ โอ้โหขึ้นนำก่อนเลยครับไวเปอร์
โอ้โหทำจนได้ครับดาวรุ่ง
แล้วแกก็ไปหาตัวที่แบบมันสูงแล้วก็หน้าเด็กๆอย่างนี้ลงมานะครับไมส์
ประตูแรกของเขานะครับเพราะปกติมักจะลงมาสำรองแต่คราวนี้
ใช่ครับ
อันเยอะทีเด็ดต้องให้ไปครึ่งหนึ่งกับเนเบิลนะครับ โอ้โหคราวนี้เลือกยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหแทงทะลุมาสวยมากแล้วหลุดเดียวแบบนี้มันเลือกมุมได้เลยนะครับ ตักด้วยซ้ายเข้าไปครับนำก่อน 1-0 ครับไมค์
ลูกแรกแกไปยิงเอี้ยวตัวแล้วยิงขวาไม่ดีครับนี่แกปล่อยไหลมาซ้ายแล้วยิงยัดเข้าไปเลยครับ
ออกไปแล้วนะครับ ยกนิ้วชมเลยครับอามาโดซีฟเนี่ยซีฟหักกลับมา cut back มันแล้วโอ้โหยิงไปอัด ยิงอัดใส่มือเนเบิลครับ
ไปดูเกมรุกของไมล์นะครับคืออามิลี่เนี่ยเป็นคนที่ปั้นทุกอย่างมาเลยนะครับ โอ้โหวิธีการของทีมนี่เปลี่ยนไปเลยครับ
โอ้แต่ไมมาดีจริงเข้าไปครับ
ดู แล้วดูครับทำเกมมา
โอ้เซตกันดีมากนะครับเนี่ยเคาะกันในมุมแคบๆหลุดมาแล้วอีเจซองยกมาอามาโดซีพักอกก่อนแล้วแตะมาเนี่ยมันเข้าทางกาซี่พอดีครับหมุนตัวครับโอ้โหยิงเข้าไปหมดสิทธิ์จริงๆครับโดนจ่อๆเลยครับ
เนี่ย น
ทางด้านขอี่งนิวเบิล โอ้โหมาในบ้านเกมนี่น่ากลัวจริงๆครับ
ที่เอาซัมสตุกะนี่เราไม่ได้พูดชื่ออุนดาฟเลยครับวันนี้เอา ของหน่อยครับอุนดาฟแจกขวาไปอีกทีนึงแล้วก็ได้เปิดเข้ามาเข้าจุดเดเมโลวิชก็ลงมาซ้ายไม่ได้อยู่ดีครับโอ้โห ดูนี่
ดู
ยิงเขินเลย
แห่โบ